สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินหมูป่ากัน
เอา สวัสดีค่ะสวัสดี
โค้หมูป่า
การหมูป่าแล้ว
ภาษาผู้ไทยเอิ้นโค้ ที่จริงมันก็เป็นขัวหมูป่าเด้อค่ะ เป็นหมูป่าเลี้ยงนะ บ่แม่นหมูป่าแบบธรรมชาตินะคะ หมูป่าเลี้ยง นี่ก็จะมีเนี่ย เป็นโคเขาฮ้องโคหมูป่า แล้วก็อันนี้เป็นทอดหมูป่า
เอาไปคั่วว่ะ
แล้วก็มีส้มตำอร่อยอร่อยมีน้ำจิ้ม เป็นตาแซ่บคักเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลยเนาะโคหมู เอ้ยทอดหมู
จะโยกก็ได้ ค่ะ บอก ย่า
เอ้า
จะโยกก็ได้ว่าอยู่
เกือบแล้วบ่
ไหนลองนี้
เกือบถึงนางหาย
ต้องกินกับข้าวเหนียวเด้อ
แทบไม่กินน้ำเด้
มือไปจำมัน
<laughs>
มีคนอยากไปครับ
สงสัยเราได้ขอกินแล้วไอ้โร
จับมันนะ
โอ้ย หาหนังมัน
มีมือไปแซมด้วยนะครับ
มันใหญ่ เกือบ
นั่งนั่ง
อันนี้หนังมันจะหนาๆหน่อย
นั่งมันนั่งมัน
เนี่ยแอปติ๊บข้าว
เหมือนเจ้าของคลิปเลย
ลงมาปุ้ยเลย
อืม
ก็เหลือ คือเหรอ โอ้พี่กล้ากินค่ะเผ็ด
เผ็ดปานกลาง
เผ็ดนะพี่กล้ากิน
แต่ถ้ามันถ้าต้องเผ็ดเผ็ดกว่านี้
เข้ม
ถ้าเราสั่งมาคราวหน้าเราต้องสั่งให้เผ็ดกว่านี้นะ
ฝา ฝาเหลือง
แก้ปลาแดง
คือว่าต้องเป็นปลาแดก
เป็นแม่บุญล้ำ
ตอนซิมคือมีเข้ม มีเผ็ดพร้อม
นี่ โคหมูเนี่ยต้องเอาเผ็ดๆกว่านี้ ถ้าเขามาเที่ยวหน้าเขาต้องสั่งเรา ต้องเอาเผ็ดๆอันนี้เหมือน มันยังไม่เผ็ดเท่าไหร่
จืดอยู่
สั่งได้สั่งได้
แกอาจจะ
เอาให้คุณเหมือนพวกหมา
ตอนหลังอะ
กลัวเราแบบไม่กินเผ็ด
ฝรั่งถืออีโต้
<laughs> แต่แกทอดเนี่ยสุดยอดเลย
เอา ไอ้ปุ้ยไม่ให้กินโยกินข้าวเถอะนะ
กินไหม
เป็นบ้าเลยนะเนี่ย
ขอบคุณไอ้โล ขอบคุณไอ้โล
เนาะ เป็นบ้าเด็ดแล้ว ไลฟ์สดอยู่เดียวเมื่อคืนเยอะ
ถ่ายฮอตตอนเลย
ตั้งมือไลฟ์สดอยู่เดียวตื่น
ถ่ายตอนเลย ไลฟ์ฮอตตอนเลย
โอเคนะคะสุดยอด อร่อยอร่อย
สั่งได้เบอร์นี้
ทอดหมูแซ่บ